ปฏิฐาน loving kindness to oneself and transference of merits loving kindness to oneself อหังสุขิโตโห o m i may i be happy อหังนิทุโขโหมิ may i be free from sufferings อหังอเวโรโ homi may i be free from enmity อหังอัพยาปัจโชโ h o m may I be free from obstacles and dangers สุขีอัตตางป g ริหารามิ may I live in peace and happily free from all sufferings and dangers transference of m e r r i a g e อีทั้งเมมาตาปิตุงโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร this m ไ r ้ i มรสเ e with my parents may they be happy อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยเมดิสเ a ริ share with my relatives May t ด e y be happy. อีทังเมคุรูปัชชายาจาริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรูปัชชายาจาริยาเมดิสเมริ i แชร์วิทไม่ teachers and preceptors May t ด e y be happy. อีทางสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวาเมดิสเมริช w i t วิทเอาดีวบีนส์เมดบีแฮปปี้อีทางสัพพเปตานางโหตุสุขิตาโหนตุสัเพเพเปตาเมดิสเมริช i t h วิทเอาฮังกริกอสเมดบีแฮปปี้อีทางสัพพเวรีนางโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี May this m e r r i a share with our enemies. May they be happy. อิทังสัพพสัตตานางหัวตุสุขิตาหวนตุสัพพสัตตา May this m e r r i a share with our beings. May they be happy.